มาค่ะ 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 มากินข้าวผัดโบราณ ผัดเสร็จใหม่ๆ หอมๆ หอม คะน้าหมู อะไรนะ มะเขือเทศ ผัดใหม่ๆ เลยจ้ะ อร่อยมาก น้ำจิ้ม กระเทียม หอมแดง พริก น้ำปลา มะนาว ชูรส ราดลงไปค่ะ หมอไม่ห้ามให้กินเผ็ด แต่ก็อย่ากินเผ็ดมาก มะนาวค่ะ เป็นคนที่ชอบกินเปรี้ยวมาก เคล้าเคล้า หอม คิดถึงฝีมือแม่เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นแม่จะหอมซีอิ๊วดำแล้วก็หวานกว่านี้นิดนึงค่ะ แต่ปิยาไม่ติดหวาน หมูหมักกำลังดีเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้คะน้าเหลือ เย็นนี้เรามีกับข้าวแล้ว พรุ่งนี้คะน้าเหลือก็จะเอามาผัดเผ็ด ผัดพริกคะน้า เย็นนี้ก็จะกินข้าวผัดอีกเหมือนเดิม พี่อเล็กไปทำงานวันนี้ ทำงานจันทร์อังคารพุธ ทำงานที่ออฟฟิศ แล้วก็พฤหัสศุกร์ work from home พรุ่งนี้ก็ work from home แต่วันนี้เย็นนี้เขาไม่มากินข้าว เพราะว่าเขาจะกินข้าวกับข้าวเย็นกับเจ้านายค่ะ ทีนี้เราก็จะกินข้าวคนเดียว เราก็จะกินข้าวผัดอีกค่ะ อร่อยมาก คะน้ากรอบมาก น้ำจิ้มก็อร่อยค่ะ น้ำจิ้มกระเทียม พริกนิดนึง เพราะว่าเป็นคนไม่กินเผ็ดมาก อร่อยที่สุดเลยค่ะ บีบมะนาวอีก วันนี้อากาศ จะพาไปดูอากาศค่ะ เดี๋ยวกินอีกคำหนึ่ง จะพาไปชมอากาศวันนี้ แล้วจะเป็นอย่างนี้ไปอีก 10 วันค่ะ นี่แหละค่ะ หน้าหนาว ฝนแปดแดดสี่พอๆกับภาคใต้บ้านเราเลยค่ะ อาทิตย์ที่แล้วแดด 3 วัน แล้วก็ฝนอีก 10 วัน แล้วก็เนี่ยมาฝนอีก 10 วันค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดูอากาศ เนี่ยค่ะ อากาศ คือเมื่อเช้าตื่นมาหมอกแบบว่าไม่เห็นอะไรเลย อันนี้ดีขึ้นมาหน่อยแต่ฝนตกประมาณ 3-4 องศาค่ะ ดูครัว เพิ่งทำกับข้าวเสร็จแล้วก็มากิน ที่ทำงาน ที่ทำงานของครีเอเตอร์ค่ะ น่ากินไหมคะ Enjoy your day นะคะ บ๊ายบายค่ะ